สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของน้าแอ๊ดให้ฟังนะคะ น้าแอ๊ดก็เล่าความฝันไว้แบบนี้นะคะ ลองมาฟังความฝันของน้าแอ๊ดกันเนาะว่าน้าแอ๊ดฝันว่ายังไงเนาะ
มันเจ็ดแปดวันน่ะ คือผมฝันวันคืนวันศุกร์ติดต่อวันเสาร์ไง แล้วผมมาดูแล้วเอ๊ะ โอ้โหมันต้องเจ็ดแปดวันมันไม่ได้มันต้อง ต้องฝันหลังจากวันนี้ไป
ไม่ใช่
วันเสาร์นั่นแหละอันนั้นน่ะ
ลองเล่าให้ฟังก่อนสินะเพราะว่าพอดีเลขนั้นน่ะมันจะเป็นเลขพ่อหนูไง
ไม่มันเลขวันเกิดผมนะผมพูดตรงๆเลยว่า ผมก็บอกเลขนี้มาผมบอกเอาเอานี่วันเกิดผมนี่ไอ้ปีเกิดผมพศเกิดสองสี่เก้าเจ็ด ก็ให้เลขเก้าอยู่ข้างบนเลขเจ็ดแต่มันห่างกัน และอีกอย่าง
เดี๋ยวเขาเขาบอกยังไงนะเขาเขียนหรือยังไงนะแอด
วันนี้เป็นวันเกิดผม ไม่เป็นเลขลอยมาเลยเป็นเหมือนเป็นเหมือนนี่เลขไอ้ท้าว เวสสุวรรณ ที่ผมไปไอ้นี่อยู่แต่ แต่จะเป็นสีฟ้าๆนะ เก้านี่ มีเสียงพูดออกมาเลยบอกว่านี่เลขนี้นะ ลอยมาเลยเก้า เลขเจ็ด เจ็ดอยู่ข้างล่างเก้าอยู่ข้างบน แต่เก้านะผมไม่ชอบอยู่ข้างบนผมชอบอยู่ข้างล่างผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเพราะเป็นพศเกิดผม แล้ว แล้ววันนี้ฟังก่อนฟังให้จบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว หนูขอให้จบก่อน
เดี๋ยวฟังให้จบก่อน
น้าแอดหนูขอฝันนี้ให้จบก่อนคือน้าแอดได้ยินเสียงมาเหรอ
ยัง เสียงเลยเสียงมาเลย
แล้วมา
เสียงเหมือนเหมือน
มาจากตรงไหนอ่ะ
เสียงอยู่บนบนฟ้านะบนสวรรค์เลย
อืมแล้วน้าแอดอยู่ที่ไหนอ่ะ
เสียง ผมอยู่ข้างล่างยืนอยู่แล้วผมแหงนหน้าขึ้นไป ท่านบอกว่าเลขนี้นะ ผมก็เห็นเลขเก้าลอยมาเลยเป็นสีฟ้า แต่เลขเจ็ดนี่สีแดง มันเป็นสองสองอย่าง
จ้ะ
ผมยังบอกไม่อยากไม่อยากเล่าความฝันไงเพราะมันมันมันเยอะ
อย่าพึ่งอืม
ท่านบอกว่า ท่านบอก
พอน้าแอดเนี่ยหนูจะบอกให้น้าแอดอะเวลาน้าแอดไม่เล่าอย่างเงี้ยนะมันเหมือน มันเหมือนลงโทษอะแบบมันลงโทษอะน้าแอดเคยหนูเคยมีประสบการณ์กับน้าแอดอะพอน้าแอดไม่เล่าปุ๊บ
อืม
มันสมน้ำหน้าหมายถึงว่า หมายถึงว่าไม่ใช่หนูสมน้ำหน้านะ
อืมส่วนหน้าผม
ใช่สมน้ำหน้าเพราะว่าน้าแอดอะไม่พูดแล้วก็ไม่เล่าแล้วมันออกหนูถึงบอกว่าหนูจะสมน้ำหน้าอย่างเงี้ยไงอ่ะเล่าให้จบก่อนเพราะว่าหนูเห็นอย่างนี้มีหนูมีประสบการณ์กับน้าแอดมานะเพราะว่าการไม่เล่าเนี่ย
ใช่ เพราะว่า
เออ
ผมฝัน ฝันถ้าไปไหนกันด็อกเตอร์แล้วผมจะถูกถูกหวยตลอดเลยด็อกเตอร์รู้ไหม
น้าแอ๊ดยังไม่จบพอเห็นสีแดงแล้วน้าแอ๊ดทำไงต่อ
พอเห็นไอ้ เลขเก้าเป็นสีฟ้า ตัวใหญ่เลย ลอยขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าก็เป็นสีคราม แล้วมีเสียงพูดว่านี่เลขเนี้ย แล้วเลขเจ็ดเป็นสีแดงแต่อยู่ข้างล่าง ผมบอกอุ้ยไอ้นี่มันผมนึกในใจนะเลขพศเกิดผมนี่ผมเกิดวันที่แปด วันอาทิตย์สิงหา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงต้องรีบไปทำบุญไงเพราะเป็นวันเกิดผมวันคือวันอาทิตย์แต่ไม่ตรงวันที่แปดไม่มีปัญหา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาอย่าอย่าเพิ่งพูดไอ้นั่นสิเอาในฝันให้จบกันดิ
ก็เนี่ยในฝันเนี่ย
อ่ะคิดในใจอืม
ผมก็บอก ไอ้ คิดในใจว่าเฮ้ยพศเกิดผมนี่เก้าเจ็ด อืมอายุผมหกสิบแปด หกเข้าหกสิบแปดเมื่อ วันที่แปดสิงหาพรุ่งนี้ไป ผมก็จะเข้าหกสิบแปดผมก็พูดอย่างนี้ แล้วผมก็ตื่นมาตีสี่พอดีพระตีระฆังตีกลองอะไรก็ไม่รู้
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเล่าความฝันจบแล้วอย่างเงี้ย
อืมอืมจบ
อืม เออรีบเป็นแปลความจังเลย
ผมก็จำ
ก็คือ
อืม
ของของที่มันหวยจะออกเนี่ยน้าแอ๊ดเวลาน้าแอ๊ดเป็นคนฝันที่แม่นมากน้าแอ๊ดเป็นคนฝันแม่นมากแล้วก็ฝันดีแล้วถ้าน้าแอ๊ดไม่เล่าเนี่ยนะมันลงโทษแล้วหวยมันจะออกเลขที่น้าแอ๊ดไม่เล่าให้หนูฟัง
อืม
แล้วพอดีอ่าอันเนี้ยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยมันเป็นวันเกิดพ่อหนูไง
เลอ
อ่ามันก็คือเนี่ยวันที่ยี่สิบสองสิงหาเนี่ยนะยี่สิบสองสิงหาสองสี่เจ็ดเก้าเนี่ยมันเป็นวันเกิดพ่อหนูไงหนูก็เลยสนใจไอ้เลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อ่าตรงแล้ว อืม
ยี่เนี่ยสิงหาเนี่ย
ด็อกเตอร์ ขอร้องนะด็อกเตอร์ขอร้องนะ
อืม
เพราะด็อกเตอร์มีช่อง YouTube เนี่ยด็อกเตอร์อย่าไปลงนะ
อืม
ตัวเนี้ยเพราะเกิดเขาไม่ถูกหรืออะไรยังไงเนี่ยผมจะบาป ที่ผมบอกด็อกเตอร์เนี่ยที่ว่า ผมอยากเล่าความฝันให้ฟังเนี่ยเพราะกลัวด็อกเตอร์ไปลง
น้าแอ๊ด น้าแอ๊ด
ไปลงปุ๊บครับ
หนูจะบอกเลยนะช่อง YouTube หนูอะเป็นการศึกษาหนูจะบอกนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาดูด้วยนะจะมีอยู่แค่ อ่าไม่ถึงร้อยคนแล้วมันเป็นเลขที่หนูจะต้องใช้เพื่อการซื้อหวยของตัวเองไม่ต้องไปห่วงใครเลยนะเพราะว่าอันนี้มันการเอ่อเป็นเรื่องของที่หนูจะต้องแปลความฝันเพื่อหนูจะศึกษา ไม่
ผม
ไม่ต้องไปกลัวว่าใครจะตามไม่ตามเพราะหนูกำชับเลยนะว่าอย่ามาตามเลขนะหนูกำชับในช่องเลยนะ
เพราะ ผมผมบอกไว้เลยนะ ถ้าเกิดมี ลูกเฟรนเนี่ยเกิดวันอังคารของผมเนี่ยมันจะขัดกันทีเนี่ยเพราะผมไม่ชอบคนเกิดวันอังคาร บอกไว้เลยนะมีวันพฤหัสก็วันเสาร์ก็วันจันทร์ที่ผมเป็นมิตรได้
ขอบคุณน้าแอ๊ดมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ แต่กว่าจะเล่าให้จบนี่โหน้าแอ๊ดเนี่ยแปลความชอบอยากจะแปลความตลอดเลยนะยังยังไม่จบเรื่องเลยก็คือการเล่าความฝันเนี่ยมันต้องแบบเล่าให้จบๆนะแล้วก็ให้แบบเหมือนตื่นแบบนั้นนะคะ คือแบบบางคนนะยังพูดยังไม่ทันอะไรเลยไปแปลความและยังไม่ทันได้แบบโอ้ฉันตื่นแล้วนะ อันนี้ฉันจบแล้วนะยังยังน้าแอ๊ดก็เหมือนกันพอพูดนี้ปุ๊บอุ๊ยไปนั่นไปนี่อื้อหือก็เลยบอกว่าน้าแอ๊ดต้องเขาเรียกว่าต้องคอยดึงมาตลอดดึงมาน้าแอ๊ดเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อนก็คือแกจะไม่อยากเล่าเพราะว่าแกให้เหตุผลว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ย ก็จะถ้ามาดู YouTube เนี่ยอาจจะมาดู YouTube เนี่ยก็จะทำให้ขัดลาภแกนะขัดโชคแกนะเพราะว่าแกไม่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันอังคารก็เลยบอกอืมนึกในใจน้าแอ๊ดน้าแอ๊ดน้าแอ๊ดนะน้าแอ๊ดเอ่อตอนที่น้าแอ๊ดไม่ได้มาเล่าให้หนูฟังอะอย่างเช่นตอนที่ฝันบอกว่าไปทำบุญกับดรแต๋วนะแล้วก็มีการพูดกันเรื่องของเลขหกหนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งแปดคือน้าแอ๊ดน่ะจะพูดเรื่องหกหนึ่งเจ็ด แต่ดรแต๋วจะพูดหกหนึ่งแปดแล้วหวยมันออกหกหนึ่งแปดนะหกหนึ่งแปดตรงๆเลยนะก็คือนั่นแหละแล้วน้าแอ๊ดก็มาเล่าเอาอีตอนที่หลังหวยออกแล้วเออแล้วดรแต๋วก็เลยบอกว่าน้าแอ๊ดน้าแอ๊ดทำไมมาเล่าเอาอีตอนที่หลังหวยออกแล้วมันน่าเสียดายไหมล่ะแล้วก็สมน้ำหน้าเออ พูดตรงๆเลยแหละสมน้ำหน้าเพราะว่าน้าแอ๊ดแกก็ไม่ได้ซื้อเลขหกหนึ่งแปดแกซื้อแต่หกหนึ่งเจ็ดที่แกพูดนั่นไงก็เลยบอกว่าน้าแอ๊ดความจริงน้าแอ๊ดไม่ต้องขนาดน้าแอ๊ดบอกว่า กลัวว่าดรแต๋วจะเอาไปลง YouTube นะ แล้วกลัวว่าคนวันคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะมาดู YouTube อ่าจะมาดู YouTube เราจะขัดลาภแกน้าแอ๊ด ตามจริงๆอ่ะเห็นไหมไอ้หกหนึ่งแปดน่ะที่คุยกันนะดรแต๋วก็ไม่ได้ อ่าไม่ได้ฟังความฝันจากน้าแอ๊ดนะแล้วก็ไม่ได้ลง YouTube ใช่ไหมแล้วเห็นไหมน้าแอ๊ดก็ไม่ได้ถูกหวยเห็นไหมเออ แล้วจะมาบอกว่าแล้วจะมาบอกว่าเออกลัวว่าเอาไปลง YouTube แล้ว คนวันอังคารมาดูแล้วจะขัดลาภแกมันใช่ซะที่ไหนพูดไปตามความจริงเลยนะตรงๆเลยนะว่าน้าแอ๊ดมันไม่ใช่เออแล้วน้าแอ๊ดใจแคบพูดไปตามอย่างนั้นแหละก็คือคนใจแคบอะแล้วพลังจิตอะมันจะลงโทษแล้วดรแต๋วก็บอกเลยนะว่าสมน้ำหน้า พูดไปตามอย่างนั้นแหละสมน้ำหน้าพูดจริงๆ พูดจริงๆเพราะว่าคนอย่างน้าแอ๊ดหมายถึงว่าคือคุยกับน้าแอ๊ดมาคุยได้ไงคุยได้แล้วก็บอกไปตามตรงๆเลยนะว่าอืมสมน้ำหน้าเออแล้วมันจริงหลายคนเลยนะที่เวลา ดรแต๋วถามอะว่าเออฝันยังไงเหรอหรือไม่ก็เหตุเหตุการณ์มันเป็นยังไงเหรอเออไม่บอกปรากฏว่าพอหลังหวยออกโทรมาบอกว่าพี่ดรแต๋วหวยออกตามที่พี่ดรแต๋วบอกเลยดรแต๋วก็เลยบอกว่าสมน้ำหน้า อีตอนนั้นฉันถามแกแล้วไม่ใช่เหรอว่าเอออย่างเช่นเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอดีพี่ดรแต๋วเนี่ย กุญแจลืมกุญแจบ้านแล้วกุญแจบ้านเนี่ยแล้วไปจ้างช่างมาสองร้อยนะแล้วหวยมันก็ออกเลขบ้านดรแต๋วเลยนะเออก็บอกเขาไปหมดเลยนะแล้วของเธอล่ะของน้องน้องของน้องเลขบ้านอะไรมันไม่บอกมันไม่บอกพอหวยออกปุ๊บเลขบ้านมันออกแต่มันแบบเป็นเป็นเลขกลับไงมันเป็นเลขกลับสมมุติว่าสมมุติว่าบ้านเขาเลขสิบห้าแต่หวยออกห้าหนึ่งสมมุติแบบนั้นนะปรากฏว่ามันบอกว่าพี่ดรแต๋วหวยออกเลขบ้านหนูแหละแต่มันเป็นเลขกลับพี่ดรแต๋วก็นึกในใจฉันสมน้ำหน้าแกซะเหลือเกินเพราะว่าฉันถามแกแล้วฉันถามแกแล้วว่าเลขอะไรแกไม่บอกฉันแล้วพอหลังจากหวยออกแล้วแกโทรมาหาฉันแล้วบอกว่าอย่างเงี้ยฉันก็เลยสมน้ำหน้าในใจอืมก็คือถ้าใครที่มาทำแบบเนี้ยดรแต๋วก็จะไม่ชอบไงไม่ชอบว่าเออมันไม่ คือคนแบบนี้เราไม่ชอบไงเราไม่ใช่ <laughs> คือเราไม่ชอบคนแบบนี้เพราะเราไม่เป็นคนแบบนี้ไงเราไม่ใช่คนแบบนี้เราก็เลยไม่ชอบไงอ่า อะไรที่เราจะ อะไรที่เราไม่ชอบอ่ะเราจะไม่ทำ เราจะไม่ทำเราก็จะไม่ชอบเพราะว่าเรารู้ว่าการไม่ชอบนั้นนะมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีเราก็เลยรู้ว่าอันไหนที่ไม่ดีอ่ะเราก็จะไม่ทำแบบนั้นอืม แล้วอันเนี้ยเนี่ยไอความฝันของของน้าแอ๊ดเนี่ยที่บอกว่าเห็นลอยมานะเลขเลขนี้เลยนะเลขนี้เลยนะเลขเก้าลอยมาเลขเก้าลอยมาเป็นสีฟ้าแล้วมีเลขเจ็ดลอยมาอีกตัวนะคะเลขเจ็ดจะอยู่ข้างล่าง ดรแต๋วก็ แปลความว่ามันน่าจะเป็นเลขเก้าข้างบนแล้วก็เลขเจ็ดข้างล่างมันอาจจะไม่ได้คู่กันนะ แต่ความฝันของแต่ละคนอาจจะคู่กันก็แล้วแต่นะดรแต๋วก็มองว่ามันน่าจะไม่ใช่อยู่ด้วยกัน มันน่าจะไม่ใช่อยู่ด้วยกันมันอาจจะแยกกันอยู่เพราะว่ามันมาคนละทีไงพอมันมาคนละทีปุ๊บก็เลยอาจจะมองว่าข้างบนก็เป็นเลขเก้าข้างล่างจะเป็นเลขเจ็ดอ่าแบบนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ